Modify vehicles with off-road tires เราจะต้องไปทำการแต่งล้อรถยนต์จำนวน 3 ครั้ง ข้อนี้ก็เป็นของใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่อู่ซ่อมรถกัน อู่นี้จะอยู่ที่ทางด้านซ้ายของเมือง Holly Hedges จริงๆมันมีหลายที่นะคะ เดี๋ยวทรายจะขึ้น location ไว้ที่ตอนท้ายๆคลิปแล้วกัน เดี๋ยวทรายจะบอกก่อนว่ามันต้องทำยังไง สิ่งที่เราต้องการนะคะ มันก็คือล้อหรือว่ายางรถยนต์นั่นเอง ก็เข้ามาที่อู่เนี่ย มันจะมียางรถยนต์อย่างน้อย 1 อันนะคะ สมมติว่าเพื่อนๆมาแล้วไม่เห็นเลยว่าที่พื้นมันไม่มีเนี่ย ก็สามารถไปทุบที่วางล้อรถยนต์ได้นะคะ พอทุบแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ drop ยางรถยนต์เหมือนกัน หรือว่าบางทีนะคะ เราอาจจะไปตีพวกยางรถยนต์ที่มันวางอยู่ที่พื้นอยู่แล้ว เพื่อนๆน่าจะคุ้นตากันนะคะ เพราะเวลาที่ตีเนี่ยก็มีโอกาส drop เหมือนกันค่ะ บางทีมันไม่ได้อยู่ด้านในนะคะ ก็ต้องดูรอบๆนิดนึง อย่างอันนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ทุบแล้วมันไม่ drop นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เรามีอย่างน้อย 2 อันละ นี่เวลาที่ปาที่พื้นมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ยังเด้งได้ด้วยนะคะ ส่วนวิธีการแต่งล้อก็ง่ายๆนะคะ ถือยางรถยนต์ไว้ที่มือ ปาใส่รถที่มันไม่ได้โดนล็อกล้อหรือว่ามันไม่ใช่รถบ้านนะคะ เท่านี้มันก็จะเป็นการแต่งรถเรียบร้อย ส่วนการที่ทำ3อันเนี่ย เพื่อนๆก็ไปขับหารถที่มันอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ปายางใส่ไปอีกได้เลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น location ของจุดที่มันมีอู่ซ่อมรถ แล้วก็มันมียางรถยนต์ให้เราทำ quest นี้ได้ ฉันแนะนำให้ไปลงที่มันดูเป็นแบบเมืองๆนิดนึง เพราะว่ามันจะได้มีแบบรถหลายๆคันให้เราทำ สมมุติว่าเราสามารถหายางจากจุดนั้นได้ 3 อันใช่ไหมคะ ก็ทำการปาใส่รถไปเรื่อยๆเลย พอครบแล้วก็เป็นอันจบ quest เราจะได้ไม่ต้องไปหลายที่เนาะ จะบอกว่ายางที่มันอยู่กระจายตาม map ที่ไม่ใช่ที่อู่อันนั้นน่ะ มันมีโอกาส drop จริงๆนะคะ ก็ไปทุบ ทรายคิดว่าอาจจะมีโอกาสสัก 50% แบบครึ่งๆ อะไรเงี้ย ตี 2 อันก็อาจจะได้สักอันนึง หรือไม่ก็มีโอกาสมากกว่านั้นก็ลองดูนะคะ Support ทรายได้ง่ายๆ โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ขวาล่างตรง Support a Creator กดแล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ จากนั้นกด Accept พอกด Accept แล้วมันก็จะบอกว่ากำลัง Support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าในร้านค้าเนี่ย มันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย Support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ skin Pickaxe Emote Glider skin ปืน แพ็คต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเปิดลามาใน Save the World และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ Donate ผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ Donate ผ่านเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยนะคะ